สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานกินแซ่บมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้แมวบ่ได้ ให้เห็นตอนวิธีเฮ็ดเนาะจ้าพี่น้องจ๋าพอดีแมวเลิกงานมาบ่ค่อยมีเวลานะจ้ากันเลยฟ้าวเร่งๆเฮ็ดๆเนาะจ้าพี่น้องจ๋าโอเคเนาะจ้ามื้อนี้แมวพามากิน แกงผักขี้เหล็กใส่เนื้อเนาะจ้าเป็นเนื้อ จากซี่โครงเนาะจ้าซี่โครงงัวเนาะจ้าเอามา เฮ็ดใส่แทนหนังหนังเนาะจ้า โอเคบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง มาจวดกันเลยเนาะจ้า มาแซ่บๆกันเลย อันแมวอันเลิกงานมาฝ้าวเนาะจ้ะ ทั่วสิได้กินกันเลยบ่มีเวลาเด้ ตั้งกล้องปานใดเนาะจ้ะมาแกงผักขี้เหล็กของเฮาแซ่บๆเนาะจ้ะ มาก่อนอื่นซดน้ำแกงเลยจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บ อันนี้ แมวใดมาจากพี่สาวฮู้จักกันเนาะจ้ะ เพิ่นนั่น มีกรรมวิธีเอามากินอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะคือ เพิ่นสิเอายอดมันตากแห้งไว้ ตากแห้งเด็ดเด็ดตอนอ่อนๆเนาะจ้ะตากแห้ง แล้วเพิ่นก็แพ็คใส่ถุงซีลดีๆเอามากินอยู่เมืองนอก กินได้เป็นปีๆเนาะจ้ะพี่น้องปีสองปีสามปีเนาะของแห้งเนาะโอเคเนาะจ้ะพี่น้องซิมเลยนี่เห็นบ่ ตอนเนื้อ ใส่เนื้อซี่โครงเนาะจ้ะ สีนิ่มๆนัวๆจวดเลย อืม อืม ครับพี่น้อง อืม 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 ครับ ลูกโดด ลูกโดดกระไรพี่น้อง ลูกโดดตะไคร้ อัน ยอดชะอมผักขาบานเฮาเนาะ ผักอีตูต้นหอมหัวหอมแดงเนาะจ้ะจวดโดด อืม โอ้ลูกโดดหลายเลย พริกเขียวแมวบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้อง ปลูกเองหลังบ้าน แต่พออากาศหนาวเย็นมาก เก็บเข้าตู้แข็ง อืม ชอบ เนื้อ หาลูกโดดเขียวๆจากลูกกัน สูตรซาจากบาทกันพี่น้อง ฮ้อน ไป อืม อืม หอม หอมลูกโดด ใส่หลาย ดักขวาง ตอนกินเนาะจ้ะพี่น้อง อืม หอม ตอนเนื้อ อืม กินผักขา อ่อนนี่คือเก่าพี่น้อง อ่อนคือเก่าเด้ เฮา มาต้มดีๆต้มน้ำออกหลายๆน้ำคือเฮาได้มาใหม่นั่นล่ะ เขาขึ้นสภาพเป็นดอกเป็นอ่อนไอ้ยอดอ่อนๆคือเก่า อืม ครับ หากินยากเด้อจ้ะ อยู่เมืองนอกเมืองนา ลูกโดด อืม ลูกโดด ลูกโดดน้อยหลายหลาย น้ำมูกเริ่มมากแล้วพี่น้อง อืม อืม หอม หอมพริกเขียว แมวบ่ค่อยกินกับข้าวพี่น้องแกงผักขี้เหล็ก ส่วนมากสิซดจั่งซี้ล่ะ แกงผักขี้เหล็กเอยหน่อไม้เอย เว้าแรงบ่ได้มันติดฟัน <laughs> อ้าปากแรงบ่ได้อยากอาย <laughs> อยากอายตัวพี่น้อง แกงผักขี้เหล็กมันดำมันติดฟัน อืม อันแดงๆนี่ขอโบกมือเด้อค่ะ ที่หนูสวน ถ้าขนาดหน่วยเขียวกันขนลุกแล้วพี่น้อง เห็นเห็นแล้ว อืม หอมหินๆ หอมบักพริกแซ่บ ขึ้นหูเลยพี่น้องเดี๋ยวน้ำจิ้มก็เริ่มมาแล้วไปซื้อเพิ่นนั่น ปุกหนึ่งกะแพงแพง อืม อืม โอเคเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บลงตัวบ่เว้าหลายยายห่างเว้าหลายก็สิบ่ได้กินเนาะจ้ะแซ่บแล้วลงเวทีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปมื้อนี้แกงผักขี้เหล็กใส่ เนื้องัวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บอีหลีอีหลอแซ่บบ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าเนาะจ้ะแซ่บคักแซ่บแน่เนาะจ้ะสำหรับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติ๊ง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 ให้ในเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมและติดตามเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆจ้ะจังพบพ้อหน้ากันใหม่เวลาเดิมเช่นเดิมเช่นเคยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายค่ะ